เอากติกาแก้วพินครับลงมา นุภาวันเสิร์ฟ หัวเสาตีติดบล็อก ที่เดิมครับตีอีกทีหนึ่งที่ฝ่าบล็อกได้ไม่เหลือเลย ตีหนักเหลือเกินนะครับลลิตาจันทนาม ยี่สิบต่อยี่สิบสาม ถ้าขึ้นยี่สิบสี่เนี่ยโอ้โหกรุงเทพสบายเลยครับความกดดันนี่จะกลับไปที่นนทบุรี
ทีมจังหวัดนนทบุรี ขอเปลี่ยนตัว หมายเลขเจ็ดออก หมายเลขสี่สุวัจนีแก่นสาเข้า
นนทบุรีเอาสุวัจนีแก่นสาลงมาแทนกัญญากรนุ่มกลิ่น ยี่สิบ ยี่สิบสามกับนนทบุรีตามอยู่ เสิร์ฟโอ้ยลูกนี้ดีครับกักกักกันเจอไล่มาแล้วครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม
ทีมกรุงเทพมหานครขอเปลี่ยนตัว
เกรงใจครับ แต่ช็อตนี้เกรงใจแล้วต่างคนต่างเล่น
หมายเลขเจ็ดออกหมายเลขเก้า อรพันธ์น้ำจันทร์เข้า
ลลิตาจันทนามครับ กลับมาลงสนามใหม่ อ่าขออภัยนะครับนี่เป็นอรพันธ์น้ำจันทร์นะครับกลับมาลงสนาม รับบอลแรกไม่ดีครับ เอาข้ามมาออกโอ้โหยี่สิบสองแล้วครับนนทบุรีโอ้โห ขอเวลานอกกลับมาถือว่ามีลุ้นเลยนะครับ ดูครับถ้ายี่สิบสามเท่าได้นี่ดิวส์นะครับ สุวัจนีกันสา ขึ้นลูกนี้กรุงเทพเอาเลยครับมีโอกาสจะยืดเยื้อไหมเล่นบอลเร็วโอ้โหแล้วดูครับจุดเกรงใจขาตายกันหมดเลยครับกรุงเทพยี่สิบสามเท่ากันนะแล้วครับ
ทีมกรุงเทพมหานครขอเปลี่ยนตัวหมายเลขเก้าออกหมายเลขเจ็ดชนก
อืม จะยาวหรือเปล่า
เข้า
ดูครับเล่นบอลเร็วแล้วบอลเร็วนี่บอลไม่แรงนะครับเร็วแล้วเกี่ยวนิดเดียวนะครับ บล็อกก็ขึ้นไม่ทัน สุวัจนี เสิร์ฟเสียโอ้โห โอ้สาตามตีเสมอนี่เสิร์ฟเสียครับ อืมกลายเป็น match point ของกรุงเทพ match point ครั้งที่หนึ่งครับ เสิร์ฟประคอง รับมาโอ้เล่นบอลสอง และลูกนี้ล้นมายังได้อยู่ครับ มาแล้วครับถ้านนทบุรีได้ก็จะเสมอนะครับ คู่นี้ครับเคาะเบาๆ เห็นทั้งๆที่รู้นะครับแต่มาไม่ทันยี่สิบสี่เท่ากันครับ โอ้โหต้องห่างกันสองแต้ม ตีข้ามบล็อกมาไม่แรงนะครับนี่ครับจุดเกรงใจ หัวเสาโอ้โหตี วางไปท้ายสนามเลย แมตช์พอยต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ศศิธรพิมพาครับเสิร์ฟ รับอ่านะครับ หัวเสาตีลูกนี้อ้าวลูกนี้ ออกไปเองครับโอ้เป็นกรุงเทพนะครับเอาชนะในเซตที่สี่ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่
ผลการแข่งขันในเซตที่สี่
นะครับทำให้กรุงเทพเอาชนะไปสามต่อหนึ่งเซต
ทีมกรุงเทพมหานคร
ก็คว้าเหรียญทองไปนะครับในวอลเลย์บอลประเภททีมหญิง
ชนะทีมจังหวัดนนทบุรี ด้วยคะแนน ยี่สิบหก
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ
ยี่สิบสี่
กลับมาเริ่มเกมกันอีกครั้ง สดชื่นหายเหนื่อย ดื่ม M Sport
มีเธอ โลกสว่างไสว เพราะว่าเธอเปี่ยมพลัง
เรามุ่งมั่นจุดประกายให้กับทุกศักยภาพของเด็กไทย
ดาวดวงนั้นจะเป็น
ปตท.
ของ
พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ด้วยจุดเริ่มต้นจากวงแคบๆ เราใช้เวลาปีแล้วปีเล่าปลูกฝังแนวคิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไอทีผ่านค่ายเยาวชน ที โอ ที ยังครับ เพื่อให้แนวคิด Green ไอ ที ของเราขยายวงเป็นเครือข่ายจากเยาวชนไปสู่สังคมไทย ให้ทุกคนร่วมมือกันใช้เทคโนโลยีสีเขียว รักษาโลกให้สวยงามตลอดไป ที โอ ที รักโลก
ค่ะคุณผู้ชมพักชมการแข่งขันกันสักครู่นะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ กับท่านโยธินสมุทรคีรีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณสุภลักษณ์
ค่ะเป็นยังไงคะท่านมาถึงวันสุดท้ายแล้ว สิบสอง วันของการแข่งขันมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วก็ การจัดงานครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ทุกๆคน แล้วก็ทางส่วนราชการทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าประชาชน ทุกๆฝ่ายนะครับเราร่วมมือร่วมใจกันก็แสดงถึงศักยภาพของ ชาวอุตรดิตถ์เราสามารถจัดงานใหญ่ๆจนเป็นที่ประทับใจ เราก็ทำด้วยความตั้งใจพี่น้องประชาชนทุกคนนั้นแม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์เราก็สามารถที่ทำงานอย่างอย่างเป็นที่ประทับใจของทุกฝ่ายทุกทุกสนามนะคุณสุพรรัตน์ก็ได้รับคำชมเชยนะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกคนเราใช้คนท้องถิ่นทั้งหมด
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้รับคำชมเชยทุกๆสนามทุกๆสมาคมที่มาร่วมกับเรานอกจากนั้นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็หลายๆฝ่ายก็ฝากชื่นชมมาพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยมามีส่วนร่วม
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ หลงทางบ้างอะไรบ้างก็
เรียกได้ว่า ให้การต้อนรับอย่างดีเลยนะคะ
เข้ามาครับก็เข้าบอกทางนำเนิมเข้าไปอย่างดีก็ได้รับคำชื่นชมแม้แต่สิ่งของบางคนทำหายทำหล่นเนี่ยพี่น้องเราก็เก็บเก็บเอามาคืนนะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจกันอย่างเต็มที่เลยนะคะค่ะท่านคะ
ครับ ครับ
มาถึงวันนี้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าจะถามว่า
ฮะ
เอ๊ะ มาอุตรดิตถ์เนี่ยไปเที่ยวไหนดี ท่านจะแนะนำที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ หลายหลายคนคงไปเที่ยวมาหลายหลายที่แล้วนะแต่ว่ามาอุตรดิตถ์แล้วเนี่ยอุตรดิตถ์เป็นเมืองสามวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
มีล้านนาล้านช้างแล้วก็ไทยผสมกลมกลืนกัน
ค่ะ
นะครับที่อุตรดิตถ์เองก็มีอนุสาวรีย์ท่านพ่อพญาพิชัยซึ่งเป็นแมสคอตของเราด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือเด็กชายจ้อยตอนที่ท่านพ่อพญาพิชัย
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนเป็นเด็กๆชื่อเด็กชายจ้อยนะครับแล้วก็เป็นวีรบุรุษของเราอยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลางนะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีวัดพระแท่นศิลาอาสน์ซึ่งเป็นพระแท่นที่พระพุทธเจ้านั้นมาประทับแล้วก็แสดงโอวาทปาฏิโมกข์นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ที่อำเภอลับแล
ค่ะ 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 ค่ะ
อำเภอเมืองม
อืม
ี พิพิธภัณฑ์เหล็กน้ำพีซึ่งเป็นเหล็กที่ดีที่สุดในประเทศไทยใกล้ๆกับนี้ห่างไปยี่สิบกิโล
ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ อ๋อ อยู่ตรงศาลากลางเนี่ยนะคะค่ะ
นะครับ ครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็จะมีที่สักใหญ่
ค่ะ
นะครับที่สักใหญ่ซึ่งตอนนี้ได้รับพระราชทานนามว่ามเหสัก
ค่ะ
นะครับซึ่งจะเป็นสักใหญ่ที่สุดในโลกและอายุยืนที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ สักใหญ่อยู่ที่อำเภออะไรคะ
อยู่ที่น้ำปาดครับห่างไปประมาณสัก
ค่ะ
สามถึงสี่สิบ กิโลครับ
ค่ะ แล้วเย็นนี้ก็จะมีพิธีปิดให้ได้ชมกันแล้ว จะสร้างความประทับใจเหมือนพิธีเปิดไหมคะ
ก็ เราเห็นพิธีเปิดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
พิธีปิดมันก็ต้องยิ่งใหญ่กว่า
ค่ะ
ทีนี้รายละเอียดต่างๆนั้นก็ขอให้ติดตามชมเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
เวลาประมาณสัก ห้าโมงเย็นเนี่ยก็จะมีพิธีปิดแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็รวมทั้งท่านจะเห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไฟ พลุนะครับเราก็จะทำให้ยิ่งใหญ่กว่าพิธีเปิดท่านคงหลายๆท่านคงจะชื่นชมและก็ชื่นชอบในพิธีเปิดก็เชิญชวนผมอยากให้ทุกๆท่านนะครับถ้าหากมีโอกาสก็มา
ค่ะ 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 ค่ะ
เยี่ยมชมเราด้วยตาตนเองที่สนามกีฬากลางของจังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์ไม่ไกลอย่างที่คิดเดี๋ยวนี้หนทางสะดวกนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะเห็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็เห็นพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นั้นทุกคนได้ร่วมพลังสามัคคี
ค่ะ
ทำงานนี้ด้วยความตั้งใจครับ
ร่วมกันจัดงานนี้นะคะ ถ้าหากว่ามาชมที่จังหวัดอุตรดิตถ์ไม่ได้ก็ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะคะตั้งแต่เวลา
ครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จังหวัดเจ้าภาพครั้งต่อไปคือจังหวัดภู
จังหวัดภูเก็ตนะครับท่านผู้ว่าภูเก็ตก็คงจะมารับธงจากเรา
ภูเก็ตนะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คงจะไปทำงานเห็นเขาส่งเจ้าที่มาหลายคนนะครับมาดูงานของพวกเรา
<laughs> เรียกได้ว่ามาดูต้นแบบนะคะที่สามารถสร้างความประทับใจได้มากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณท่านมากเลยนะคะค่ะสำหรับท่านโยธินสมุทรคีรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะช่วงนี้ขอเชิญคุณผู้ชมไปติดตามรับชมการแข่งขันกันต่อเลยค่ะ
ครับมาดูก่อนครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับนับเนื่องจากวันที่ สิบเก้า เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ครับ
สำหรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติหรือว่า Uttaradit Games นะครับเกิดเรื่องราวมากมายเรื่องราวในที่หมายถึงว่าเกมการแข่งขันกีฬาเยาวชนคราวนี้ประสบความสำเร็จจังหวัดอุตรดิตถ์ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็หลายๆนักกีฬาที่สามารถทำสถิติแล้วก็สมหวังกับเกมการแข่งขันในวันนี้นะฮะ
ครับต้องบอกว่าอุตรดิตถ์แม้ว่าจะเป็นจังหวัดที่อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่สามารถจัดกีฬาระดับชาติได้ขนาดนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับ
อืม ครับ ครับและก็ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เป็นต้นมาครับเรามีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับมีภาพบางภาพแล้วก็มีความรู้สึกหลายๆความรู้สึกนะครับที่เราอาจจะไม่ได้ให้ท่านผู้ชมนั้นได้ชมกันในช่วงเวลาของการถ่ายทอดสดวันนี้ครับก่อนที่จะเหลือเวลาอีกไม่กี่นาที
ครับ
ที่จะถึงพิธีปิดการแข่งขันเราประมวลภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติคราวนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเอาตั้งแต่พิธีเปิดเลยนะครับแล้วก็เกมการแข่งขันแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาก็จะเป็นพิธีปิดครับเราไปชมภาพบรรยากาศต่างๆนั่นกันครับ
และขบวนแรกที่ก้าวเข้ามาคือขบวนป้ายการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ Uttaradit Games ครับ คำขวัญประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเหล็กน้ำพีลือเรื่องเมืองลางสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก
พวกเรามา รวมกันแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด Uttaradit เกม อุตรดิตถ์เกมเกมชิงชัยเยาวชนไทยใครเป็นหนึ่งวันข้างหน้าที่จะมาถึงคือเกียรติยศรวมทีมชาติไทย มิตรภาพและน้ำใจคือหลักชัยของการกีฬา พ่อพิชัยดาบหักผู้จงรักต่อสถาบันคนไทยล้วนนับถือท่านในความกล้าหาญเขื่อนสิริ
และขอเสียงปรบมือดัง
ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน พร้อมคณะกรรมการ ขอเรียนเชิญค่ะ
ตามที่คณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย มอบหมายให้จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด Uttaradit เกม
ด้วยจิตใจ ของนักกีฬาอย่างแท้จริง
ขอสายแสงแห่งไฟพระฤกษ์